สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ผมชื่อมันครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้ำมันค่ะ ชื่อปิงค่ะ
โอเคครับ ระหว่างเงิน20กับกล่องปริศนา จะเลือกอะไร
กล่องปริศนา กล่องปริศนา กล่องปริศนา
โอเคนะครับ เลือกกล่องปริศนานะครับ
A few moments later.
ทำไมถึง เลือกกล่องปริศนาครับ
เพราะว่าอยากได้กล่องปริศนาเพราะว่าเผื่อมีเงิน200,000ครับ
ทำไมถึงอยากได้กล่องปริศนาครับ
เพราะว่าเผื่อมีเงิน1 ล้านค่ะ
ทำไมถึงอยากได้กล่องปริศนาครับ
เพราะว่าเผื่อมีเงินละ2 ล้านค่ะ
โอเคครับ ถ้างั้นรับไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าในกล่องจะมีอะไรนะครับผม
A few moments later.
โอเค ไปลุ้นกันนะครับทุกคน